สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางเลขดับ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 กันครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางดับล่างของแอดละเด่น สูตรของอาจารย์ได้เลข 2 ทุกท่าน ตามนี้ครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลดับบนของอาจารย์ สูตรของอาจารย์ได้เลข 2 ทุกท่านดับบนของอาจารย์เนาะ ตามนี้แนวทางดับล่างแล้วก็ดับบนของอาจารย์ละเด่น ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของเจ้าสัวพันล้านนะครับ ด้านบนอาจารย์ให้แนวทางดับบนมาที่เลข 0 ดับล่าง 2 ทุกท่าน ดับบน 0 ดับล่าง 2 ต่อมาจะเป็นแนวทางดับร้อยอมตะนะครับ สูตรของอาจารย์ได้เลข 2 ทุกท่าน ดับร้อยอมตะได้เลข 2มาต่อกันที่แนวทางดับหลัก 10 บนของแอดจิรนันท์ครับ สูตรของอาจารย์ได้เลข 0 ทุกท่านสูตรนี้ ต่อมาก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ครับ สูตรนี้ดับหลัก 10 เหมือนกัน สูตรของอาจารย์ได้เลข 9 ทุกท่านได้เลข 9 ดับหลัก 10 1 กค 2566 ต่อมาก็หลักร้อยไม่มีเลข 4 ของแอดดาวทุกท่าน ใบนี้ดับ 10 บนของหลวงปู่ชัย สูตรของอาจารย์ได้เลข 2 นะครับ ดับ 10 บน มาต่อกันที่ดับบนทุกหลักของแอดสายลมเหนือ สูตรของอาจารย์ได้เลข 8 นะครับ ได้เลข 8 ตามนี้ครับ ดับบนทุกหลัก ต่อมาก็ดับหลักร้อยของอาจารย์อินทร์ สูตรของอาจารย์ได้ 0 กับ 4 ทุกท่าน 0 กับ 4 ใบนี้แนวทางของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะครับ เจาะเลขดับคู่บนก็จะอยู่ในส่วนด้านบน คู่ล่างก็จะอยู่ในส่วนด้านล่าง วันที่ 1 กค 66 ครับ เจาะเลขดับของอาจารย์ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางดับล่างของลักกันพารวย 1/7/2023 ใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธนกรนะครับดับบน36ชุด ดับบน36ชุดเอาของอาจารย์นะครับวันที่อยู่ในส่วนด้านบนเนาะ มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางดับล่าง36ชุดครับ แนวทางของอาจารย์ธนกร ใบนี้เป็นแนวทาง ดับ3ตัวบนตรงโต๊ดของอาจารย์รามอินทรา แคปหน้าจอเอาทุกท่านไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมเนาะ ดับ3ตัวบนตรงโต๊ด ใบนี้ดับ10บน2ดับหน่วยบน7นะครับ ดับ10บน2ดับหน่วยบน7ต่อมาก็จะเป็นแนวทางดับ10ล่าง2ดับหน่วยบน2นะครับ ดับ10ล่าง2ดับหน่วยบน2แนวทางของเจ้ารามอินทรา มาต่อกันที่ดับ10ดอกแก้วของป้าแมว สูตรของอาจารย์ได้เลข8ทุกท่าน ดับ10ดอกแก้วได้เลข8นะครับ ใบนี้ดับ10รักแรกพบของป้าแมวสูตรของอาจารย์ได้เลข6ทุกท่าน ได้เลข6ครับ ต่อมาก็ดับหน่วยบนดอกชบา สูตรดับหน่วยบนของป้าแมวได้เลข5ทุกท่านได้เลข5ตรงนี้นะครับ ดับหน่วยบนดอกชบา ต่อมาก็ผังเลขครับได้เลข5ทุกท่าน ผังเลขตรงนี้ได้เลข5นะครับ มาต่อกันที่ดับบนทุกหลักของแอดพิมมี่สูตรของอาจารย์ได้เลข2ใบนี้ดับล่างทุกหลักสูตรของอาจารย์ได้เลข9 9นะครับ ต่อมาก็ดับบนทุกหลักของอาจารย์ยาทิพย์ VIP สูตรของอาจารย์ได้เลข3ทุกท่าน ดับบนทุกหลักได้เลข3ต่อมาก็ดับหน่วยบนพื้นสีแดงของหลวงปู่ชัยสูตรของอาจารย์ได้เลข9นะครับ ดับหน่วยบน ต่อมาก็ดับหน่วยบนอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้ก็ได้เลข9เช่นเดียวกัน แนวทางของหลวงปู่ชัยนะครับ ต่อมาก็เป็นแนวทางดับล่างของอาจารย์นะครับ สูตรของอาจารย์ได้เลข 9 ทุกท่าน ใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ชนะพล รวมแต้มล่างไม่น่ามานะครับ สูตรของอาจารย์ได้เลขได้แต้ม 3 ทุกท่าน ได้แต้ม 3 เนาะ แต้มไม่น่ามาล่าง ต่อมาก็คู่ท้ายบนไม่น่ามานะครับ สูตรของอาจารย์ได้แต้ม 3 ใบนี้ดับล่างของแอสตางทุกท่านชุดดับล่างของอาจารย์ครับ มาต่อกันที่แนวทางดับ 10 บนของแอดพิมมี่ สูตรของอาจารย์ได้เลข 4 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางดับล่างของแอสตางสูตรของอาจารย์ได้เลข 9 นะครับ ใบนี้เป็นแนวทางดับล่างของมิสเตอร์ลักกี้ครับ สูตรของอาจารย์ได้เลข 6 ทุกท่าน 1 กค 66 ดับล่าง 6 นะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางดับบน สูตรของอาจารย์ได้เลข 4 ต่อมาก็ดับขาดล่างของอาจารย์ยาทิพย์ สูตรของอาจารย์ได้เลข 5 นะครับ ดับขาดล่างดับ 5 ใบนี้ดับคู่ตรงล่าง 10 ชุดทุกท่าน ดับคู่ตรงบน 10 ชุดนะครับ งวดใหม่ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ มาต่อกันที่ดับบนของอาจารย์ประโชติ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้เลข 5 ทุกท่านได้เลข 5 แนวทางดับบน ดับล่างฟูจิได้เลข 4 ทุกท่านได้เลข 4 ใบนี้เป็นแนวทางของแอดปุ้ยนะครับ ดับ 10 ล่างสูตรที่ 5 สูตรของอาจารย์ได้เลข 4 ทุกท่าน ดับ 10 ล่าง ดับเลข 4 ใบนี้ดับ 10 ล่างสูตร 3 สูตรของอาจารย์ได้เลข 4 ครับ ใบนี้ดับ 10 ล่างสูตร 6 สูตรของอาจารย์ได้เลข 4 ครับ ต่อมาก็ดับหน่วยล่างสูตร 3 สูตรของอาจารย์ได้เลข 4 ครับ ดับหน่วยล่าง ต่อมาดับหน่วยล่างสูตร 4 สูตรของอาจารย์ได้เลข 2 ทุกท่าน ใบนี้เป็นแนวทางดับ 10 หน่วยบนของอาจารย์นาคิโน สูตรของอาจารย์ได้เลข 0 นะครับ ดับ 10 หน่วยบน ต่อมาก็ดับสนบนสูตร 3 ของอาจารย์โกสัมพี สูตรของอาจารย์ได้เลข 5 ทุกท่านได้เลข 5 อีกใบหนึ่งครับ ดับสนบนสูตร 4 งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้เลข 0 ทุกท่านได้เลข 0 ใครตามแนวทางของอาจารย์โกสัมพีมารับไปนะครับ ต่อมาก็ดับสนล่างของอาจารย์ ดับสนล่างของอาจารย์งวดใหม่ได้เลข 9 ทุกท่านได้เลข 9 ตามนี้ครับ แนวทางของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสั่งดับบนของอาจารย์อินทร์สูตรของอาจารย์ได้เลข 8 ครับ ใบนี้ดับล่างของอาจารย์ได้เลข 9 ทุกท่าน ต่อมาก็ดับล่างของแอดแมงปอสูตรของอาจารย์ได้เลข 3 รับกิน 2 ตัวล่างของแอดโซยุครับ 40 ลูดไปจนถึง 49 รับกิน 2 ตัวบนของอาจารย์ 20 ลูดไปจนถึง 29 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ